มาแล้วใครที่กำลังตามหาอยู่ รถแบรนด์หลักนะคะ ผ่อนถูกๆ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็นน้อง Isuzu D-Max นะคะ เป็นตัว All New ปี 2012 ราคาเพียง 269,000 บาท จะสวยแค่ไหนมาชมกันเลยค่ะ คันนี้สีเทาเดิมโรงงานมาพร้อมกระจังหน้าโครเมียม โลโก้ Isuzu สีแดง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมชุดไฟตัดหมอก ไฟท้ายเดิมโรงงาน ท่อแต่งซิ่งไทเท คันนี้นะคะเป็นระบบกระจกไฟฟ้า กระจกข้างสามารถปรับไฟฟ้าได้ พวงมาลัย power เครื่องเสียงเดิมโรงงาน เชื่อมต่อ AUX USB ได้ สามารถฟัง FM AM ได้ แอร์ manual ระบบเกียร์ 5 สปีด เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับน้องคันนี้เป็นน้อง Isuzu D-Max All New นะคะ เป็นตัว Space Cab เครื่องยนต์ 2,500 cc นะคะ เป็นตัว L เกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2012 ราคาเพียง 269,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเพียง 5,900 บาท 72 งวด หรือตลอดอายุสัญญานะคะ สนใจโทร 0812386699 ค่ะ